หม่อน วันนี้แม่อยากนอนห้องไหมน่ะ
งั้นเดี๋ยวหม่อนไปส่งนะคะ
ส่งแม่แค่หน้าห้องพอ หม่อนไปทำงานต่อเถอะนะลูก
ค่ะแม่
เพราะอะไร บ้านที่เต็มไปด้วยความรัก และความผูกพัน ของแม่กับลูก พี่กับน้อง บ้านหลังนี้เคยมีความสุข มีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะ ของครอบครัวนี้ แต่แล้ววันหนึ่ง สิ่งเหล่านี้ก็กลับหายไป เหลือไว้เพียงความมืดมน โศกเศร้า และคราบน้ำตา
ยายไหม ไหม ไหม แว่นได้ ถ่ายรูปกัน
ถ่ายด้วยคน
ฉันชื่อยายไหม มีชีวิตแบบคนอื่นทั่วๆไป มีเพื่อน มีครอบครัวที่แสนดี
อุ้ยครูมา นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้ครูมีเพื่อนใหม่มาแนะนำ เชิญจ้ะ
สวัสดีครับ ชื่อวินนะครับ
เอาล่ะ เดี๋ยวเราเริ่มเรียนกันเลย เธอหาที่นั่งที่ว่างไว้กันนะ
เธอ ชื่ออะไรเหรอ
เราชื่อ
โอ้ เรียกยากเนาะว่าปะ เราเรียกเธอว่าแว่นได้ไหมอะเราว่าเหมาะกับเธอดี โทษโทษโทษ เรียนวันแรกเราไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย แว่นเรายืมปากกาหน่อย เอ้ยแว่นยืมแล้วผิด แว่นยืมไม้บรรทัดหน่อยดิ แว่น ยืมปากกาแดงหน่อย แว่น
จะเอาอะไรอีกล่ะ ให้ไปหมดแล้วนะ
เปล่า แค่จะบอกว่า เธอน่ารักจัง
และแล้วเรื่องทั้งหมดก็เริ่มต้นขึ้น เมื่อฉันพบคนคนหนึ่ง นักเรียนใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามา ฉันรู้สึกถูกชะตากับเขามาก เพราะแค่รอยยิ้มของเขา ก็ทำให้ฉันหวั่นไหว
เอาว่าไงเพื่อน แต่ทำได้อย่างนี้เรากลับที่บ้านเลยกันดิ
เออ
มาเข้ามาก่อน คราวนี้เรื่องอะไรวะ
เรื่องเดิมๆว่ะช่างมันเถอะ
เอาหน้าอย่าไปเครียด เอาลองนี่ดูหน่อย จะได้หายเครียด
ได้ไหม
ว่าแต่ทำไมวันนี้มาช้าจังวะ
ไปส่งเด็กใหม่มาวะ
ไอ้เชี่ย คนเก่าเพิ่งเลิก มันใหม่ด้วย
แน่นอนเดี๋ยวกูก็พามาวันเกิดมึงนี่แหละ
โอเคโอเค จัดไป
ตามนั้นเลยเพื่อน แฟน แฟน มาเย็นเราถือของให้ด้วย
เฮ้ยแก เล่ามาเดี๋ยวนี้เลยนะ เล่าอะไร ก็เรื่องเธอกับวินไง
มาด้วยกันได้ยังไง
แล้วไหนที่เขาเรียกเธอว่าแว่นล่ะ มันสนิทกันมาแต่ชาติปางก่อนเลยนะ ไม่มีอะไรก็แค่บังเอิญอะ เออเราคิดว่าเธอสองคนเป็นแฟนกันซะอีกอ่ะ ก็เออนั่นแหละเล่ามาเดี๋ยวนี้เลย
แล้วถ้าเราบอกว่าใช่ล่ะ
นี่ เธอล้อเล่นใช่ไหม
เราพูดจริงๆ เราชอบเธออะเป็นแฟนกับเรานะ รังเกียจเราเหรอ
เอ้ยเราไม่ได้รังเกียจเธอแต่
งั้นแสดงว่าตกลง เดี๋ยวตอนเย็นเราไปส่งเธอที่บ้านนะ เดี๋ยวเราไปหาเพื่อนเราก่อน เฮ้ย
ส่งแค่นี้แหละ เดี๋ยวแม่เห็น
ทำไมล่ะ
แม่เราไม่อยากให้มีแฟน
งั้นเรากลับดีกว่า
ยายไหมมาหาแม่หน่อยสิ ทำไมเกรดเทอมนี้ตก แล้วอย่างนี้จะสอบพยาบาลได้เหรอ
แม่คะ หนูบอกเลยคะว่าหนูไม่เรียนพยาบาล หนูไม่ชอบ
ไม่ได้ แกต้องเรียนเหมือนพี่แก
แม่อย่ามาบังคับหนูนะ
นี่แกกล้าขึ้นเสียงใส่ฉันเหรอ อ๋อ หรือว่าเพราะไอเด็กหนุ่มคนเมื่อกี้นี้ล่ะ
แม่คะ เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับวินเลยนะ
ฉันบอกแกแล้วใช่ไหมห้ามมีแฟนจำไม่ได้เหรอ
แม่นี่มันยุคสมัยไหนแล้วคะ
ฉันไม่สนแต่แกต้องเรียนพยาบาล แล้วแกก็ต้องเลิกยุ่งกับไอเด็กหนุ่มคนนั้นด้วยจำไว้
ฉันรู้ว่ามันอาจเร็วเกินไปที่ตกลงเป็นแฟนกับเขา แต่ฉันก็มั่นใจว่า เขาคือคนที่ใช่สำหรับฉัน
ไม่ได้
ฮะเป็นอะไรหรือเปล่า
เราทะเลาะกับแม่มาไม่อยากกลับบ้านเลย
ไม่อยากกลับก็ไม่ต้องกลับสิ
ไม่กลับ
อ๋อวันนี้วันเกิดเพื่อนเราอ่ะไปเป็นเพื่อนเราหน่อยนะ
มันจะดีเหรอ
ไม่เป็นไรกลับไม่ดึกหรอก
แต่ว่า
เราบอกเพื่อนไปแล้วนะ
ไปก็ได้
นะ เราว่าเธอลองถอดแว่นดูไหม
ไม่เอาอะ
นะเราอยากเห็น
ไม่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  เอาแว่นเราคืนมา
ไม่ให้อยากได้ว่าเอง เข้ามาก่อน
ไหนบอกว่างานวันเกิดอะ
อ๋อเราเพิ่งย้ายมาอยู่แถวนี้ไงก็เลยไม่ค่อยมีเพื่อนนะ นั่งก่อนสิ
โอเค เดี๋ยวเราไปเอาน้ำมาให้
น้ำครับ มีความสุขมากๆนะเพื่อน
และแล้ว สิ่งที่ฉันคิด มันก็ผิดทั้งหมด เพียงแค่เสี้ยวเวลา ก็เปลี่ยนทุกๆอย่าง ความผิดพลาดในวันนั้น เป็นดั่งจุดเปลี่ยนชีวิตของฉัน ซึ่งมัน ไม่มีทางแก้ไขได้เลย
ไปไหนมาทำไมเมื่อคืนนี้ไม่กลับบ้าน
บ้านเพื่อน
บ้านเพื่อนหรือว่าบ้านไอเด็กหนุ่มคนนั้นถึงได้กลับมาจนป่านนี้
แม่เรื่องของหนูอย่ายุ่งได้ไหม
เดี๋ยวนี้ชักจะเหลวไหลใหญ่แล้วนะ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วจะสอบพยาบาลได้อย่างพี่แกไหม
แม่เมื่อไหร่จะเลิกพูดเรื่องนี้สักทีรำคาญรำคาญ
ยายไหม วินไปไหนล่ะ
ไม่รู้สิ
ไม่รู้ได้ไงเธอเป็นแฟนวินนี่เขาหายไปตั้งหลายวันแล้วนะ
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียก Sorry, there's no acknowledgement from your requested number.
จากวันนั้น เขาก็หายไป ไม่ไปโรงเรียน ติดต่อก็ไม่ได้
จมอยู่กับตัวเอง
สัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียก
ติดอยู่กับเวลา
Sorry, there's no acknowledgement from your requested number.
ทำไมเธอ ไม่มา เธอหายไปนานเหลือเกิน ยังมีคนที่คอยอยู่ วันและคืนเฝ้ามองเมื่อ
สัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรี้ยก
ใคร ทำให เธอห่างเหิ
Sorry, there's no acknowledgement from your requested number.
น ผ่านไปแต่ละวัน ก็ยังหวั่นในใจ ว่ามันเกิดอะไร กับรักที่เธอให้มา เธอยังรักฉันหรือเปล่า เธอมีใครสำคัญกว่าเพียงแค่ คิดยังปวดร้าวเพราะว่าใจ กลัว กลัวว่าเธอจะทิ้งกันจาก
เฮ้ย
เฮ้ยยายแว่น
ไงบ้างได้ข่าวว่าไม่สบายอ่ะ
นี่ฉันเอาของมาฝาก เฮ้ยแกผู้ชายคนนั้นนะหล่อมากเลยอะแบบ นี่ยายแว่นแกท้องเหรอ
เฮ้ยทำไมไปว่ายายแว่นอย่างนั้นน่ะ
ก็ยายส้มห้องข้างเราอะก็อาการแบบนี้นะ
แค่อ้วกเองอาจจะเป็นโรคกระเพาะก็ได้
แต่ถ้าอาการแบบเนี้ย แต่ประจำเดือนก็ไม่มา ต้องท้องแน่
ยายแว่นออกจากฉลาด ไม่โดนหลอกง่ายๆหรอก
ก็นั่นสินะ แต่ถ้าอาการแบบเนี้ย แต่ประจำเดือนก็ไม่มา ต้องท้องแน่
เธอยังคิดถึงฉันไหม เมื่อสองเรานั้นยังต้องห่างไกล เมื่อเวลาพาเราให้ไกลกัน รู้บ้างไหม
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียก
ว่าใจยังคงหวั่นไหว เมื่อ เขามองดูภาพเธอ
Sorry, there's no acknowledgement from your requested number.
ที่ไร น้ำตามันยังไหล ออกมา
ฮัลโหลแว่น เธอรู้ไหมวินถูกจับแล้วนะ ข้อหายาเสพติดอะแก หน้าตาก็ดีไม่น่าทำตัวเลวอย่างนี้เลย แต่ก็นี่แหละเนาะโทษของยาเสพติดอะแก ไม่ถูกจับก็ตายอะ คนเรานี่รู้หน้าไม่รู้ใจจริงๆด้วย แค่นั้นยังไม่พอนะแก มันยังทำผู้หญิงท้องมาตั้งหลายคนด้วย มันเลวจริงๆเลย เราสงสารผู้หญิงพวกนั้นจังเลยอะ งั้นแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวมารายงานข่าวใหม่
และนี่คือความผิดพลาดอีกครั้ง ความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ และครั้งสุดท้ายของชีวิตฉัน ฉันรู้ว่าสิ่งที่ฉันตัดสินใจนั้น ผลของมันคืออะไร แต่เพียงเสี้ยวเวลา ทุกอย่างมันก็สายเกินไป ที่จะกลับไปแก้ไขมัน
น่าจะ รู้ว่าเธอไปอยู่ที่ไหน ตอนที่เธอยังไม่มีใคร ทำไมไม่เป็นฉันที่เจอเธอ ใครช่วยย้อนกลับไป อยากเป็นคนดูแลเธอก่อนที่สาย พูดว่ารักเธอก่อนที่ใครคนใดจะเอ่ยคำนี้ หากว่าย้อนเวลากลับไปได้ เธอจะรักฉันไหม
จากความผิดพลาดทั้งหมดของฉัน สิ่งเดียวที่ทำได้ดีที่สุดในตอนนี้ ก็เห็นจะมีเพียงบอกกับคนที่รักฉันมากที่สุด แม่ หนูขอโทษ
ไม่ต้องหาคำตอบว่าเรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะใคร เพราะผมเองแหละครับ ผลของการกระทำของผมคือผมผิดที่ทำให้ผู้หญิงดีๆคนหนึ่งต้องหมดอนาคต ผมผิดที่ทำให้เธอเสียใจ ผมทำให้เธอท้อง และผมทำให้เธอต้องฆ่าตัวตาย และสาเหตุของความผิดพลาดครั้งนี้ก็คือ ยาเสพติด ผมติดยาเสพติดจนทำให้ตัวเองต้องติดคุกหมดอนาคต และทำให้คนที่รักผมต้องเสียใจ เห็นไหมล่ะครับ ยาเสพติดมีแต่โทษ ไม่มีอะไรดีสักอย่าง
เพราะเวลา มันย้อนกลับคืนมาหาเราไม่ได้